สวัสดีครับได้เวลาของข่าวบันเทิง Spring News กันแล้วนะครับข่าวบันเทิงวันนี้ครับประเด็นหลักนะครับอยู่ที่การจากไปแบบกระทันหันของโมเดลลิ่งคนดังนะครับพี่โกโก้นิรุนนั่นเองครับไปติดตามพร้อมกับประเด็นข่าวอื่นที่น่าสนใจกันก่อนได้จากไฮไลท์วันนี้ครับ
เต็มไปด้วยความโศกเศร้าพิธีเคารพศพนักปั้นมือทองโกโก้นิรุนเด็กในสังกัดร่วมไว้อาลัยเนืองแน่นด้านสายป่านมาริโอส่งพวงหรีดแสดงความเสียใจต่ออดีตผู้จัดการ ไม่ทันตั้งตัวมาริโอรับตกใจโกโก้จากไปกระทันหันเตรียมเคลียร์คิวเคารพศพณปภาคินยังเหนียวแน่นโตโน่ยินดีแพทได้ลูกชายเล็งสอนมวยให้หลานแต่ไม่มีของรับขวัญเพราะไม่สนิท
มีกระแสคู่จิ้นณปภาคินกันมาก่อนนะครับงานนี้ก็ต้องถูกถามถึงความรู้สึกเป็นธรรมดาสำหรับโตโน่ภาคินนั่นเองครับแต่ว่าข่าวแรกวันนี้นะครับเราขอไปเริ่มกันด้วยบรรยากาศนะครับในงานพิธีศพของโมเดลลิ่งคนดังครับพี่โกโก้นิรุนลิ้มสมวงศ์นะครับหลังจากไปด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันแบบกระทันหันครับ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความอาลัยนะคะสำหรับพิธีเคารพศพนักปั้นดารามือทองโกโก้นิรุนลิ้มสมวงศ์ที่คริสตจักรพระกิตติคุณสมบูรณ์ธนบุรีตามประเพณีของศาสนาคริสเตียนโปรเตสแตนต์หลังผู้จัดการคนดังจากไปอย่างกระทันหันเนื่องจากระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจล้มเหลวทำให้หัวใจวายเฉียบพลันเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้องเพื่อนสนิทและน้องๆในวงการบันเทิงที่เจ้าตัวปั้นขึ้นมาโดยเฉพาะน้องชายของโกโก้อย่างกาก้านิกรลิ้มสมวงศ์ที่ขึ้นไปกราบประวัติของพี่ชายก็ถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความเสียใจไว้ไม่อยู่ขณะที่อดีตดาราในสังกัดอย่างสายป่านอภิญญาและมาริโอเมาเลอร์ก็ได้ส่งพวงหรีดไปร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายด้วยสำหรับพิธีเคารพศพของโกโก้จะมีไปจนถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนและหลังจากนั้นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนทางครอบครัวจะทำการเคลื่อนย้ายศพเพื่อนำไปฝังที่สุสานศาลาสันติตำบลบ่อพลับ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ขณะที่นักแสดงที่ถือว่าเป็นเด็กปั้นนะครับของพี่โกโก้คนล่าสุดนะครับที่กำลังแจ้งเกิดอยู่ในวงการอย่างจัสตินอากาสตินนะครับก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นะครับเจ้าตัวสัญญาว่าจะไม่ทิ้งครอบครัวของพี่โกโก้นั่นเองครับ
ถึงกับกลั้นน้ำตาลูกผู้ชายไว้ไม่อยู่จริงๆสำหรับนักแสดงหนุ่มจัสตินอากาสตินเด็กในสังกัดของโกโก้นิรุนที่สนิทที่สุดและผู้จัดการคนดังตั้งใจปั้นให้เป็นเบอร์หนึ่งของโมเดลลิ่งโผล่เข้ากอดคุณแม่ของโกโก้ด้วยความโศกเศร้าอาลัยในพิธีเคารพศพหลังทราบข่าวร้ายแบบไม่ทันตั้งตัวถึงการจากไปของผู้จัดการคนสนิทซึ่งเจ้าตัวเผยว่ารู้สึกช็อกมากและไม่สามารถบรรยายความเสียใจออกมาเป็นคำพูดได้เพราะทั้งคู่ผูกพันกันมากว่าห้าปีเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันก่อนจะฝากคำมั่นสัญญาสุดท้ายว่าจะไม่ทิ้งครอบครัวของพี่โกโก้อย่างแน่นอน
มากครับยังยังช็อกอยู่ตอนนี้ยัง ยัง มัน พอผมเห็นปุ๊บ ผมก็งงจริงๆอ่ะไม่งงเลยเพราะว่าวันก่อนผมก็คุยกับพี่โก้แบบอย่างปกติครับผมหลุดเลยครับจริงๆนะผมพยายามแบบ ตั้งหน้าแบบ เข้มแข็งอะครับจริงๆแล้วพอเห็นหน้าแม่แล้ว หลุดออกไปเลยครับว่า ความรู้สึกมัน มันออกมา เราสนิทกันนะครับเรารู้จักกันมาห้าปีแล้วเขาดูแลเขาเราคุยกันบ่อยคุยกันตลอดนะครับทุกวันจริงๆเกือบมันเกือบจะไม่มีวันที่เราไม่ไม่ได้คุยกันนะครับในไลน์หรือว่าในโทรศัพท์อะครับแน่นอนอยู่ครับแน่นอนอยู่แล้วครับแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าผมในห้าปีที่ผ่านมาผมได้ เจอกับคุณแม่กับป๊ามันมีความทรงจำเยอะแยะกับเขาอะครับคงไม่มีวันที่จะ ลืมเขาหรือไม่คุยกับเขาหรืออะไรอย่างนี้ครับ
ยังมีอีกหนึ่งคนนะครับที่ก็ต้องบอกว่าเข้าวงการมาได้ก็เพราะว่าเป็นเด็กปั้นของพี่โกโก้นิรุนนะครับอย่างมาริโอเมาเลอร์ก่อนจะแยกย้ายกันไปนะครับในเรื่องของการฉีกสัญญานะครับเมื่อวานนี้สัมภาษณ์มาริโอในช่วงเช้านะครับหลังจากที่รู้ว่าพี่โกโก้เสียไปนะครับมาริโอบอกว่าตกใจกับข่าวนี้เป็นอย่างมากครับ
ถูกทัพสื่อมวลชนรุมเจ่อไมค์เพียบเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ซึ่งหลังจากที่มีข่าวการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของนักปั้นมือทองโกโก้นิรุนแถมคนใกล้ชิดของโกโก้ยังออกมาให้ข่าวอีกว่าอดีตผู้จัดการคนดังสั่งเสียไว้ว่าถ้าหากตนเองเสียชีวิตให้ตามมาริโอและสายป่านไปร่วมงานศพด้วยงานนี้หนุ่มมาริโอก็ยอมรับว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็จะหาเวลาว่างไปเคารพศพให้ได้ส่วนสายป่านก็มีคุยกันบ้างแต่ยังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะไปพร้อมกันหรือเปล่าค่ะ
ก็รู้สึกเศร้าครับแล้วก็รู้สึกเสียใจครับที่ในในในข่าวที่ได้รับข่าวนี้ก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกก็ช็อกครับที่เออมีข่าวนี้ออกมาอะไรเงี้ยไม่คิดว่าเออพี่เขาต้องจะไปเร็วขนาดนี้อะไรกับพี่ๆก็จะส่งพวงหรีดอะไรเงี้ยไปก่อนอยู่แล้วแล้วก็ถ้าโอมีวันว่างคิวว่างอะไรเงี้ยโอก็จะไปให้ได้ครับป่านก็เป็นคน message มาบอกผมอะไรเงี้ยเรื่องข่าวก็ช็อกอะครับต่างคนก็ต่างช็อกอะไรเงี้ยป่านป่านเขาไม่ได้บอกครับคือป่านเองก็ยุ่งเหมือนกันอะไรเงี้ย
เมื่อคืนก็ส่งพวงหรีดไปร่วมไว้อาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมาริโอเมาเลอร์นั่นเองครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักอารมณ์กันก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีทั้งความรู้สึกนะครับของโตโน่หลังแพทณปภาประกาศว่าท้องแล้วนะครับและเต็งหนึ่งที่เตรียมจะหันหลังให้กับวงการบันเทิงครับ
จริงๆงานเพลงไม่มีมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับไม่มีแน่นอนครับ
เด็กคนนี้ต้องเก่งแน่ถ้าเกิดว่าโตขึ้นมาขี่มอเตอร์ไซค์เก่งด้วยถ้าเกิดว่ามีเวลาก็ มาเรียนต่อยมวย น่าจะเป็นเด็กผู้ชายที่ครบเครื่องนะ
หมูไหมครับ
อืมอายุห้าสิบกว่าละต้องเลือกทานหน่อย
ต้องเลือกทานในครบห้าหมู่ด้วยครับ แล้วเสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเซนทรัมซิลเวอร์ห้าสิบ plus
มีวิตามินและเกลือแร่รวม ยี่สิบสาม ชนิดที่จำเป็นต่อร่างกาย
เหมาะสำหรับวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป ผมเลือกเซนทรัมซิลเวอร์ห้าสิบ plus
เสริมดวงเศรษฐีกับนิสสันนาวาร่าแจกทุกวันแจกทุกคัน ออกนาวาร่าวันนี้แจกจริงไม่อั้นทองหนึ่งบาท รุ่นสปอร์ตเทคแจกเพิ่มทองสองบาท
โอ้โห ได้ทั้งทองได้ทั้งรถ
แถมเดือนนี้รับเพิ่มมูลค่ารถเก่า สามหมื่น บาท
ว้าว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 แจกกันไม่ยั้งขนาดนี้ไม่เป็นเศรษฐีก็แย่แล้ว
ถ้าอยากเป็นเศรษฐีต้องไปที่โชว์รูมนิสสันแล้วลองขับนาวาร่าดูถึง สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้น
ใครๆก็ต้องการปกปิดจุดบกพร่องบนผิวดีกว่าไหมถ้าเราได้เผยผิวที่ดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติลองนี่ ใหม่สบู่ Protex Thai Therapy ด้วยคุณค่าจากสมุนไพรสกัดจากมะขามขมิ้นธนาคาสร้างสรรค์โดยผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพผิวของ Protex ช่วยให้ผิวสะอาดผิวดูสุขภาพดี ดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติไม่ต้องปกปิดสบู่ Protex Thai Therapy Protex ผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งที่แพทย์ผิวหนังส่วนใหญ่แนะนำ
ใหม่อยากจะเป็นใหม่แบบนี้ทุกวัน
ครั้งแรกของทิปโก้ ที่ผสมน้ำผลไม้กับคอลลาเจน ใหม่ทิปโก้คอลลาเจน
อร่อยดื่มแล้วยัง
ฟันของเราสามารถกินอะไรก็ได้
ใช่แต่อาหารก็ทำร้ายฟันเราได้
ยังไงหรอครับ
อาหารอาจติดซอกฟันแล้วทำให้เกิดฟันผุ
ฟันผุ
ใช่แล้วแต่คอลเกตมีลิควิดแคลเซียมและฟลูออไรด์ที่ช่วยให้ฟันแข็งแรงและป้องกันฟันผุ
คอลเกต
คอลเกตช่วยป้องกันฟันผุอย่างมีประสิทธิภาพคอลเกตยาสีฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
ความหอมอ่อนโยนที่เราต่างก็ตกหลุมรัก ใหม่แป้งเด็กแคร์กลิ่นซากุระสูตร hypoallergenic ผ่านการทดสอบไม่ก่อให้เกิดการแพ้พร้อมกลิ่นหอมติดทนนานที่เราหลงรักใหม่แป้งเด็กแคร์กลิ่นซากุระ
ช่วงเจปีนี้ลดละเลิกแต่ไม่เลิกดูแลตัวเองดื่มแบรนด์เห็ดสกัดที่มีเห็ดสายพันธุ์ญี่ปุ่น ดูแลตัวเองดื่มแบรนด์เห็ดสกัดเข้มข้นตลอดเจนี้
กลับมาช่วงที่สองนะครับช่วงนี้จะเริ่มกันด้วยประเด็นของสองหนุ่มนะครับออกมาพูดถึงความรู้สึกเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับโตโน่ภาคินหลังอดีตคู่จิ้นนะครับอย่างแพทณปภาออกมาประกาศว่าท้องแล้วสี่เดือนนั่นเองครับส่วนเต็งหนึ่งคณิตนะครับรายนี้ก็ขอมาอัปเดตนะครับเรื่องของอนาคตว่าที่การงานว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ติดตามผลงานของเขาในวงการบันเทิงกันแล้วนะครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยหันจะไปเอาดีทางด้านเป็นเชฟนั่นเองครับ
หายหน้าหายตาจากหน้าจอไปพักใหญ่เลยแหละค่ะสำหรับหนุ่มเต็งหนึ่งคณิตปิยะประภากรกูลที่พักหลังไม่ค่อยได้เห็นผลงานของเจ้าตัวสักเท่าไหร่ล่าสุดหนุ่มเต็งหนึ่งได้ไปรับหน้าที่เป็นเชฟปรุงอาหารสุดพิเศษในงาน Delight Solutions ที่งานนี้เจ้าตัวยอมรับว่าจะไม่ได้เห็นทั้งผลงานละครและผลงานเพลงอย่างแน่นอนเพราะตอนนี้กำลังมุ่งไปในทางทำเบเกอรี่อย่างเดียวและ plan ที่จะเปิดร้านเร็วๆนี้อีกด้วยค่ะ
จริงก็ยังอยู่แล้วก็วนๆอยู่อะไรเงี้ยครับก็มีงาน แต่ตอนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้รับละครอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็เรียนทำอาหารนี่แหละครับแต่ก็เรียนเป็นเชฟจริงๆงานเพลงไม่มีมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับยังครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดเป็นสตูดิโอครับเป็นการสอนทำอาหารอะไรเงี้ย ไม่มีแน่นอนครับ
หลังคู่จิ้นฝ่ายหญิงอย่างสาวแพทณปภาออกมาประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องลูกชายให้ว่าที่เจ้าบ่าวเบนเรซซิ่งได้สี่เดือนแล้วล่าสุดคู่จิ้นฝั่งชายโตโน่ภาคินก็ถือโอกาสแสดงความยินดีผ่านสื่อพร้อมเตรียมจะสอนมวยให้หลานชายอีกด้วยส่วนเรื่องของรับขวัญคงไม่มีเพราะเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้สนิทกับสาวแพทถึงขั้นนั้นก่อนจะอัปเดตความสัมพันธ์กับสาวคนล่าสุดอย่างเมกัสภูสิตาก็ดูท่าว่าจะไม่คืบแล้วล่ะค่ะ
ผมว่ามันต้องใช้เวลานะพี่ครับผมอย่าไป อย่าไปเร่งเลยครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามตอนนี้ผมงานหนักคนที่จะรักผมคนที่จะเข้าใจผมคงต้องอดทนเยอะเป็นเรื่องที่ทุกๆคนน่าจะยินดีนะครับผมว่ามันเป็นข่าวดีนะเป็นข่าวดีแล้วก็ คนที่รักเขาคนที่หวังดีกับเขาทุกคนน่ะ เราควรจะร่วมกันอวยพรร่วมกันแสดงความยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ เออครอบครัวครอบครัวนี้นะเด็กคนนี้ต้องเก่งแน่ถ้าเกิดว่าโตขึ้นมาขี่มอเตอร์ไซค์เก่งด้วยถ้าเกิดว่ามีเวลาก็ มาเรียนต่อยมวย น่าจะเป็นเด็กผู้ชายที่ครบเครื่องนะได้เลยผมยินดีถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าพ่อแม่เขาอยากจะให้ลูกเรียน โอ้ยผมไม่ได้สนิทขนาดนั้นที่อยากจะจะไปคิดอะไรขนาดนั้นก็คงให้เป็นเรื่องของครอบครัวเขายังเลยครับผมยังไม่ได้ส่งอะไรเป็นการส่วนตัวแล้วก็ยังไม่ได้อะไรเลยครับ
ไปต่อกันด้วยประเด็นดราม่าบนเวทีขาอ่อนกันบ้างดีกว่านะครับเริ่มกันที่รองอันดับสามนะครับออนแอนกมลทัศน์นะครับงานนี้แม้จะไม่ได้มงกุฎไปครอบครองนะครับแต่ก็ดังเปรี้ยงช่วงค่ำคืนนะครับเพราะกรณีอวยสปอนเซอร์แบบถึงใจนั่นเองครับส่วนรองอันดับหนึ่งนะครับอย่างอ๋อมแอมชวัญญานะครับกับเจ้าของมงกุฎนะครับ Miss International Thailand สองพันสิบหก อย่างน้องโบนัสนะครับพัทยาก็ขอออกมาสยบข่าวเกาเหลาเหมือนกันครับ
สวมกอดแสดงความรักสยบดราม่าผ่านสื่อกันไปเลยสำหรับสองสาวงามโบนัสพัทยา Miss International Thailand สองพันสิบหก และรองอันดับหนึ่งออมแอมชวัญญาที่มีประเด็นแอบเกาเหลากันหลังสาวโบนัสปัดมือสาวออมแอมขณะที่กำลังเช็ดน้ำตาให้ในช่วงลุ้นตำแหน่งซึ่งทั้งคู่ก็ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากันเลยสักนิดและไม่คิดว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นเรื่องราวขนาดนี้พร้อมฝากวอนให้หลายๆคนช่วยโฟกัสเรื่องราวดีๆมากกว่าประเด็นด้านลบอีกด้วยค่ะ
ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ได้ค่ะ
confirm confirm จริงๆว่า
ไม่ค่ะ
ทั้งหนูทั้งพี่โบนัสแล้วก็ทั้ง สิบสี่ สาวงามเวที Miss International Thailand สองพันสิบหก รักกันมากๆค่ะ พอเห็นคลิปออกมาปุ๊บก็อ้าวมันมีซีนนั้นด้วยเหรอ หนูเพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่าตอนที่ เรากำลังลุ้นอยู่อะค่ะพี่มันเหมือน มันเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้น เราคิดถึงว่าเออเราลุ้นดีกว่าว่ามันจะเป็นไงแล้วคือที่ทำไปมันเป็นตามเหมือนสัญชาตญาณมากกว่าค่ะ
แล้วคือมันใกล้จะประกาศแล้ว เราก็เลยเออจับมือกันดีกว่า แล้วก็กอดกันอยู่ดีค่ะ ยังไงก็รักกันอยู่ดี เราจะสร้างกระแสกันทำไมคะเพราะว่าเวทีเราก็ดังอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องสร้างกระแสในด้านลบ ด้านบวกเราก็มีอยู่เยอะแยะค่ะ ก็มีข่าวดีๆออกมา แต่ว่าไม่ไม่เป็นกระแส
ใช่
แต่พอมีข่าวลบก็เป็นกระแสก็งงเหมือนกันเอ๊ะทำไม
ถึงแม้จะไม่ได้สวมมงกุฎแต่ก็กลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืนแล้วล่ะค่ะสำหรับออนแอนกมลทัศน์รองอันดับสาม Miss International Thailand สองพันสิบหก ที่ตอบคำถามเอาใจสปอนเซอร์ได้อย่างถึงอกถึงใจจนชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่าจะเป็นการอวยเกินไปหรือเปล่าซึ่งเจ้าตัวก็ตอบประเด็นนี้แบบตรงไปตรงมาว่าอวยจริงไม่อิงโฆษณาแฝงส่วนความแรงของตัวเองตลอดระยะเวลาในกองประกวดก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วไม่ได้เป็นการสร้าง character ให้กับตัวเองแถมยังไม่หวั่นกระทบภาพลักษณ์นางพยาบาลอีกด้วยค่ะ
คำจัดจำกัดความของพยาบาลของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และคำจำกัดความพยาบาลของแอนไม่เหมือนกัน แอนคิดแค่ว่าพยาบาลทำประโยชน์เพื่อสังคม แอนไม่ได้ทำพิษภัยต่อสังคมอะไร แอนแค่แสดงในด้านของในด้านของการที่แอนมาเป็นนางงามให้ทุกคนเห็นเฉยๆมีคนถามว่าโอ้ยสปอนเซอร์เกินไปหรือเปล่า ก็คือว่าถ้าไม่มีสปอนเซอร์ก็ไม่มีการประกวดนางงามอ่ะแอนก็เป็นของแอนอย่างเงี้ยแหละไม่ได้ตั้งใจแย่งซีนคือเป็นอย่างเงี้ยแหละจริง ๆ ถ้าใครรู้จักแอนนะแอนแอนเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่ได้ว่าจะต้องมาแอ๊บมาทำ character ให้เป็นอย่างเงี้ย เพราะแอนคิดแอนอยู่บนเวทีแอนคิดแค่ว่าแอนไม่ได้ประกวดนางงามแอนมาเป็นอ้อนแอนกมลทัศน์ให้คณะกรรมการเห็น คณะกรรมการเห็นว่าอ้อนแอนกมลทัศน์เป็นยังไงอยากต่อยอดแบบไหนก็คืออย่างนั้น
ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นนางพยาบาลที่ฉะฉานชัดเจนจริงๆนั่นเองครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ต้องไปพักกันอีกสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมามีทั้งเรื่องของภาพยนตร์นะครับและละครเวทีที่น่าสนใจมาฝากกันบ้างครับ
วันนี้มีผู้คนมากมายเริ่มต้นการเดินทางของพวกเขาด้วย Traveloka แอปพลิเคชันจองที่พักที่คุณไว้ใจได้ด้วยยอดดาวน์โหลดกว่า เจ็ด ล้านครั้ง จองกับ Traveloka แล้วเก็บความทรงจำดีๆ
เสริมดวงเศรษฐีกับนิสสันนาวาร่าแจกทุกวันแจกทุกคัน ออกนาวาร่าวันนี้แจกจริงไม่อั้นทองหนึ่งบาท รุ่นสปอร์ตเทคแจกเพิ่มทองสองบาท
โอ้โห ได้ทั้งทองได้ทั้งรถ
แถมเดือนนี้รับเพิ่มมูลค่ารถเก่า สามหมื่น บาท
ว้าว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 แจกกันไม่ยั้งขนาดนี้ไม่เป็นเศรษฐีก็แย่แล้ว
ถ้าอยากเป็นเศรษฐีต้องไปที่โชว์รูมนิสสันแล้วลองขับนาวาร่าดูถึง สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้น
โห ตอนแรกที่รู้ว่าจะได้ร่วมงานกับคุณติงลี่ ยาแบบ หกสิบ แล้วเหรอคะ
ก็เพราะผมรักและใส่ใจตัวเองอยู่เสมอ
แบรนด์รังนกแท้ยอดขายอันดับหนึ่งในไทย
และฮ่องกง
ผู้ใช้ลิสเตอรีนทำอะไรก็เต็มที่สุดๆ แค่หนึ่งฝาได้ถึง หก การดูแล ช่วยทำให้สุขภาพช่องปากดีขึ้น แม้ถูกกดดันก็ยังยิ้มได้อย่างมั่นใจ ใหม่ลิสเตอรีนโททอลแคร์มั่นใจไปให้สุด
เรารู้ว่าความสุขของแต่ละคนแตกต่างกันไป เพราะความสุขเกิดขึ้นได้ทุกวัน เมื่อปวดศีรษะบรรเทาด้วยไทลีนอลห้าร้อย ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมไทลีนอลห้าร้อยอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
หยุดบล็อกแล้วเผยผิวแลดูกระจ่างใส ใหม่สบู่โปรเทคไทเทอราพีผสานคุณค่าสารสกัดมะขามขมิ้นพานาคาช่วยให้ผิวสะอาดผิวดูสุขภาพดีไม่ต้องปกปิด สบู่โปรเทคไทเทอราพี
ปลายนิ้วจรดพื้นปลายเข้าใจไหม เจ้าค่ะ หายดิฉันจะทำสุดฝีมือเลยเจ้าค่ะกะทิอบควันเทียนเราต้องใช้ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมดอกจันกระเพาะต้องเก็บตอนเช้าดอกชมนาทหอมตอนค่ำต้องเก็บตอนค่ำ
ความลับของขนมไทยยังมีอีกมากมายที่ยังไม่ได้เปิดเผยกะทิอบควันเทียนชาวเกาะหอมกรุ่นไม่เหมือนใคร
อัมพลฟู้ด
กลับมาช่วงสุดท้ายนะครับช่วงนี้มีความบันเทิงที่น่าจะหาเวลาว่างไปชมกันมาฝากกันสองงานนั่นเองครับใครที่ชอบเรื่องของละครเวทีนะครับโปรเจกต์ยักษ์ของคุณบอยถกลเกียรตินะครับอย่างลอดลายมังกรก็เตรียมจะเปิดม่านแล้วนั่นเองครับส่วนคอหนังคอภาพยนตร์นะครับมีหนังเมียนมาสัญชาติไทยนะครับอย่าง ที ที แอนด์ Donut มาฝากกันหนึ่งเรื่องครับ
จัดฉายรอบปฐมทัศน์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับภาพยนตร์เมียนมาสัญชาติไทยแนวแอคชั่นโรแมนติกคอมเมดี้อย่างตีตีกับโดนัทที่ทางค่ายภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่ของประเทศเมียนมาจับมือกับ บี อี ซี เทโรเปิดตลาดภาพยนตร์สู่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกซึ่งก็ได้น้องแคร์ฉัตรธริการองอันดับสอง Miss Universe Thailand สองพันสิบสี่ ไปประกบคู่กับซุปตาเมียนมาเจ้าของรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยม สี่ ปีซ้อนไปเยติอูผ่านการกำกับของผู้กำกับชาวไทยอาสจารย์สตโกวิทบอกเล่าเรื่องราวของชายหนุ่มแปลกหน้าที่เดินทางมาหาของบางอย่างที่เมืองไทยจนเป็นเหตุให้พบรักกับนางเอกแต่แล้วเส้นทางรักกลับมีอุปสรรคขวางกั้นเมื่อนางเอกมีคู่มั่นแล้วเชิญมาค้นหาความลับและเรื่องราวความรักอันซับซ้อนนี้ได้ในโรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ต้นปีหน้าค่ะ
แค่การซ้อมที่เปิดให้เหล่าสื่อมวลชนเก็บภาพก็ทำให้ดูตื่นตาตื่นใจได้แม้จะไม่มี costume หรือ production จัดเต็มสำหรับละครเวทีลอดลายมังกร ภายใต้การดูแลของคุณบอยถกลเกียรติ ซึ่งได้รวมนักแสดงมากฝีมือไว้คับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นพระเอกบทเด่นของเรื่องอย่างอาเหลียง รับบทโดยแบงค์ปรีติ ประกบคู่กับนางเอกรุ่นใหญ่อย่างนกสินใจ และนักร้องนักแสดงอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอา กั้ง สิงโต และซินวี่จากเดอะสตาร์ ลูกว่าพิจิกา จิ๊บกุลธิดา ฝ้ายและปอจากบ้านล่าฝัน ซึ่งลอดลายมังกรคือบทประพันธ์ของกวีชื่อดังอย่างประภัสสรเสวิกุล ที่เล่าเรื่องราวของชาวจีนที่โล้สำเภาอพยพมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ เพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวและมีครอบครัว หวังให้ลูกหลานที่มีจำนวนมากนั้น ช่วยสานต่อกิจการ แต่กลับมีเรื่องราวให้ดำเนินไปอย่างไม่สงบสุข พร้อมสอดแทรกคุณธรรม เริ่มการแสดง สิบสาม ตุลาคมนี้ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ สำรองที่นั่งได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ซึ่งเหล่านักแสดงยอมรับว่าใกล้จะถึงวันแสดงแล้วตื่นเต้นและยังต้องปรับเพื่อให้เข้ากันมากขึ้นค่ะ
คือตัวเหลียงเนี่ยพยายามบอกทุกอย่างว่า ไม่ว่าเราจะผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรเนี่ย คนดีสักวันเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้แล้วถึงแม้ว่าเอ่อลูกหลานบางคนอาจจะสอนแรกๆอาจจะเอ๊ะคำว่าความดีคุณธรรมมันคืออะไร
อืม
แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ย ความดีชนะทุกอย่าง
ค่อนข้างยากไม่ใช่แค่อาหลิงคนเดียวทุก ๆ คนด้วยค่ะแล้วก็
อืม
อืม
production มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ มันมีเรื่องของยุคสมัยที่ควบคุมอยู่อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยค่อนข้างยากแล้วเราเล่าเรื่องแบบสลับกันไปมาค่ะก็
ใช่
ก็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 กลัวตัวเองจะงง แล้วก็กลัวคนดูจะงง เพราะฉะนั้นก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันค่ะ ใครมาดูแล้วก็น่าจะได้รับข้อคิดดีๆ แล้วได้รับความสนุกสนาน ก็อยากให้จองบัตรกันแต่เนิ่นๆนะคะ
ตรงท้ายวันนี้นะครับถ้าใครยังพอจะจำละครฮิตนะครับเมื่อ แปด ปีที่แล้วอย่างกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ได้นะครับก็จะเห็นว่า ละคร แนวนี้เนี่ยเป็นละครวัยรุ่นนะครับที่แตกต่างไปจากยุคปัจจุบัน ซึ่งหนึ่งในนักแสดงนะครับอย่างจิ๊บกุลธิดานะครับที่ปัจจุบันเนี่ยผันตัวไปเล่นละครเวทีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นในมุมมองของผู้ที่ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้อย่างน่าสนใจติดตามได้ในช่วงตุ๊ตะเขย่าจอครับ
ตูตะขยาวจอมาแล้วค่ะ วันนี้มาบุกกันที่เบื้องหลังเวที หรือเรียกว่าเบื้องหน้าดีคะเราอยู่ที่
คือจริงๆตรงนี้มันเป็นสถานที่ที่เราไว้ขยายบล็อกค่ะ
เวทีกันเลยทีเดียว
คือละครเวทีเนี่ยต้องต้องขยายบนเวทีจริงเนาะแต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างที่กำลังทำฉากอยู่ เราก็เลยย้ายมาซ้อมที่นี่กันค่ะ
อ่าซึ่งละครเวทีที่ว่านี้ก็คือลอดลายมังกรนั่นเอง
ลอดลายมังกร The Musical
ซึ่งพี่จิ๊บรับบทเป็น
รับบทเป็นมาลัยค่ะ ซึ่งมาลัยก็จะเป็นภรรยาของคุณเหลียงคนที่สาม
ก็คือพี่แบงค์แคลชนั่นเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งภรรยาคนแรกก็คือพี่นกสินใจนะคะคุณเหมยหลิงเนี่ย
อ่า
พาเราเข้ามาเพื่อที่เราจะได้คานอำนาจของคุณเนียม เพราะคุณเนียมเขามีลูกเยอะใช่ไหมคนจีนเขานิยมให้มีลูกเยอะๆ
อ่า อ่า ค่ะ
แบบนี้เราก็เลยได้เข้ามาอยู่ในตระกูลของสื่อพาณิชย์
แต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมลองมองหน้าพี่จิ๊บดีๆนะคะย้อนกลับไปกี่ปีดีคะพี่จิ๊บคะ
โอ้ยนับนิ้วไม่ถูกเลยค่ะ
เออเราไม่ถูกเลยเธอคือเด็กนักเรียนมปลายที่อยู่ในเป็นหัวหน้าแก๊งใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ในแก๊งหินกลิ้ง
นี่แปลว่าเรา generation เดียวกันนะเนี่ย
ใช่เออเอ้ยไม่หนูดู YouTube เมื่อสักครู่นี้เอง
ดู YouTube นี่ภาพมันต้องเก่ามากเลยนะ
ตอนนั้นที่เปิดตัวก็คือเอาเรียกง่ายๆว่าหนูก็ดูอะเป็นแฟนคลับทุกเช้าเสาร์อาทิตย์ที่เราจำเวลาไม่ได้แล้วที่จะต้องมาดู
สิบเอ็ดโมงเราจำได้สิบเอ็ดโมงวันอาทิตย์
สิเป็นว่า เธอเลิศมากจำเวลาออกอากาศได้ด้วย
จำได้เพราะว่าละครเรื่องนี้กลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ออกอากาศ ประมาณแปดปีได้อะค่ะเออคือ
ผูกพันไหมคะคือเหมือนเป็นผลงานชิ้นหลักๆที่แบบเห็นพี่จิ๊บเลย
มากมากค่ะ คือเรื่องนั้นเนี่ยจนนะทุกวันนี้เนี่ยนะคนยังจำได้อยู่เลยว่าเราคือเดือนสิบกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้เขาก็จะแซวว่าแบบเฮ้ยฮอร์โมน gen แรกนี่อะไรเงี้ยยุคโน้นเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีละครแนวนี้อะค่ะ
อืม
ใช่ก็ก็ยังมีคนจำได้อยู่
รู้สึกไงบ้างซิทคอมหรือว่าละครสมัยก่อนที่เป็นตีแผ่ชีวิตวัยรุ่นในโรงเรียนกับในปัจจุบันนี้ที่มันมีแบบว่าโอ้โหฉูดฉาดมากเลยเน้นเรื่องแบบ
อืมอืม
มีเรื่องผู้หญิงผู้ชายอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยแต่สมัยนั้นยังแบบทะเลาะกันเรื่องเธอไม่ไม่ทำตามกฎระเบียบเลย
เออใช่ทำไมไม่ทำการบ้านมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือความความเมามันของละครอ่ะเรียกเรียกแบบนั้นดีกว่าเนอะอรรถรสของละครมันเป็นไปตามยุคอะค่ะ
อ่า อ่า
ซึ่งณยุคนั้นเนี่ยละครกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้เนี่ยก็แซ่บมากและสนุกมากพอมายุคนี้โอเคมันต้องเปลี่ยน
ค่ะ
generation เพราะว่าเด็กๆความคิดเขาเปลี่ยน
อืม
บางทีเราต้องตามเขาให้ทัน
ค่ะอ่า
การการที่ซีรีส์นำเสนอเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆคนณปัจจุบันเนี้ยเปิดใจยอมรับมากขึ้นนะเพราะมันคือความจริง เราก็ต้องมองในหลาย ๆ แง่มุมอะค่ะว่าจริง ๆ ซีรีส์ที่เขานำเสนอออกมามันคือเรื่องจริง ถ้าเราเปิดใจยอมรับเราจะทันลูกเรา
มองยังไงบ้างกับบางคนที่แบบว่าอุ้ยมันแรงไปนะ ขอแบบเดิมอ่ะแบบแปดปีที่แล้วแบบเหมือนเดิมได้ไหมเบาๆ soft ๆอ่า
จิว่ามันจะไม่แซบแล้วล่ะ เออถ้าเอาแบบเมื่อก่อนมามัน คนจะแบบ
ค่ะ
ไม่ไม่ติดตามแล้วอ่ะอันนี้เราเราพูดกันจริง ๆ นะ แต่ว่าบางบางอย่างเนี่ยการการนำเสนอในความแรงณปัจจุบันเนี้ยบางทีมันเป็นเขาเรียกว่าดาบสองคม
อ่า
เราดูแล้วเราก็ต้องแบบ โอเคเราเราต้องมีการคิดตามบ้างนิดนึง แต่ถามว่า จุดหลักๆ ในการนำเสนอละครเนี่ย
ค่ะ
ความหวังดีเจตนาดีของผู้ผลิตอะจิ๊บว่าเขาหวังดีแน่ๆอยู่แล้วแหละเมียคงไม่ทำออกมาหรอกมันแต่ว่าบางทีเราเป็นคนรับสื่ออะเราก็ต้องมีสติในการรับสื่อนิดนึง
ค่ะ อืม อ่ะ
อืม
อ่าอันนี้คุยกันพอคร่าวๆนะนอกจากความแซ่บแล้วคิดว่าจะต้องมีเออเขาเรียกว่าคุณคุณธรรมด้วยมีข้อคิดสอนใจเนาะค่ะเดี๋ยวดูนาฬิกาแล้วใกล้เวลาที่พี่จิ๊บจะต้องไปซ้อมให้เราได้เก็บภาพบรรยากาศกันแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
มีติดมงติดไม้ด้วยใช่ไหมคะ
ติดแล้วค่ะนี่
ไม้ใช่ไหมคะหรือว่าสิวคะ
ไม่ค่ะไม่ไม่
โอเควันนี้ขอบคุณพี่จิ๊บมากๆนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวปล่อยให้พี่จิ๊บไปซ้อมก่อนนะคะ
เครื่องลงแล้วค่ะทุกคน
บางครั้งนะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนนะครับการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะก็ต้องปรับตามกันบ้างนั่นเองขอบคุณทั้งน้องจิ๊บแล้วก็น้องตูตาด้วยนะครับส่วนวันนี้เราจะลากันไปด้วยโชว์เรียกน้ำย่อยนะครับจากละครลอดลายมังกรนั่นเองครับเป็นการประชันเสียงร้องระหว่างพี่นกสินใจนะครับและสาวปุยฝ้าย เอ เอฟ กลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันจันทร์นะครับสวัสดีครับ
เรื่องใหญ่รู้ไหมทำไมไม่ปรึกษากันบ้าง ก็อ้วเห็นลูกหลานแทบเต็มบ้านจนจำชื่อไม่ไหว พูดจาโง่ๆโดยไม่คิด หรือใช้ชีวิตแค่ห่วงช่วย งานบ้านไม่เคยรู้จักช่วย ถ้าว่าได้รู้มาก่อนนะ จะไม่ยอมให้แต่งงานแน่นอน ที่อัวมีลูกกันแค่นี้ ไม่ตรงกับแผนแม่ใช่ไหม ต้องการลูกหลานมากๆไว้ เพื่อให้ไปฮุบทุกอย่างกิจการที่ใจหวังไม่ได้ฮุบก็ผิดหวังโทษที่อัวขัดใจ พูดอะไร อัวก็แค่พูดความจริง
เป็กกี้ใจเย็นก่อนได้ไหมอาแม่อัวขอให้เปิดใจหลานชายก็ได้ดังแม่หวังโตขึ้นจะเป็นดังแม่